ใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจเราเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
โอ
ทำสะอาด้แล้วทำไมถึงขึ้นมาเยอะ
ครับผม
พอเจ้าล่างเขาไปดูไม่ใช่
อืม
จอมปลวกอยู่ เป็นพระประธาน
โอ้
นะเสียงท่านนะจะอยู่ในนั้นเลยยิ้ม แล้วก็มองเห็นเด็กผู้หญิงยืน
อืม
ครับ
อยู่ข้างหลังท่าน
ครับ
นะ
อืมอืม
ก็ยืนอย่างนั้นแหละปรากฏให้เห็นละ
ครับ
ว่านิมิตดีละเที่ยวนี้
อืม
ครับ
นะ
ครับผม นิมิตดีแล้ว
ใช่
ครับผม
แต่
เสียง
มันเป็นบ้านเลขที่เขาไม่อยากพูดไปมากหรอกแล้วมันก็จะ
แม่น
อืม
เยอะอีก
ครับ
ครับผม
นะ
อืม
อืมโอ้ยอยากรู้อยู่เด้ค่ะปู่
มันจะเยอะอีก
เออ อยากรู้จักหน่อยแหน่ปู่
อยากรู้อยู่ค่ะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่หลังนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
มันเป็น179
โอ้179
179
ที่นิมิตไปนะเมื่อวานเนี้ย
ครับ โอ้เมื่อวานนี่179
นะนิมิตนะ
ครับผมอืม
ครับ
อันนี้อย่าว่าปู่พูด เยอะไปนะ
ครับผม
ตามนิมิต ก็เน้นไปเลย เจ้าบ้านนั้นกับหลักแปดและปั่นนั่นน่ะ
อืม
ผู้ใดล่ะ
ข้างหลัง
179
บังของปู่ไปเนี้ย
โอ้ครับผม
เที่ยวก่อนก็ฝันนั่นน่ะมันเป็น17นะ
อ๋อ
มันเอาตัวหน้ามาออกฮะเป็น17
อื
ครับ
นะ
ม
อันนี้นิมิตไปเลย
อืม
หวยออกมาแล้วนิมิตต่อไปเลย
ครับผม
โอ้ ทะเบียนบ้านอะไรนะคะ
ก็ฝันเห็นเป็นมงคลอยู่เนาะ
179
เห็นองค์สัมมาพระพุทธเจ้าเนาะ
ครับผมอืม
บ่แน่เด้เนาะค่ะเนาะฝันเห็นบ้าน
อืมแม่น
ก็ตามนิมิตเนาะก็พูดให้ญาติพี่น้องฟังลูกหลานฟังรวม
เพิ่นก็อาจสิมา
ครับ
กันนั่นแหละ
ครับผม
มันเป็นยังไงก็พูดไปอย่างนั้น
ครับผม
ไม่ได้โกหกไม่ได้ตอแหล
อืม
ครับ
นะ
ครับผม
ก็พูดตามเนื้อผ้าออกไปเจอก็พูดอย่างนั้นแหละ
อืม
ครับ
มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มัน
ใช่ครับใช่ครับครับผม
เนาะ
ถามได้เลย
เดี๋ยวนี้ก็ให้โชคดีทุกคนนี้
เออ
เดี๋ยวค่ะปู่เพิ่นจะถามอยู่เพิ่งมา
ถามมาแล้วกันอะไร
ว่าเดี๋ยว
แม่นมชื่อว่าอะไร
ชื่อลำไยค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
50พอดี
เกิดวันอะไร
50
วันจันทร์ค่ะ
ปัจจุบันถิ่นฐานบ้านช่องอยู่ไหน
อุดรค่ะ
แล้วปัจจุบันประกอบอาชีพไหนเป็นหลัก
ทำงานขายประกัน AIA ค่ะ
การตระขายจุดนี้นานหรือยัง
ก็มา5 7 7 8 ปีแล้วค่ะ
แต่มาเดี๋ยวช่วงนี้ไม่เต็มร้อยมันลดลง80นะลูกนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนแต่ก่อนมันไม่บุ๋ม
จ้ะ
ตะมากระไรอยู่กับใครปัจจุบันนี้
ก็อยู่กับแฟนกับลูก
สามีชื่อว่าอะไรพ่อผานั้นน่ะ
ไพฑูรย์ค่ะ
อายุประมาณ
54 55เนี่ยแหละค่ะ
มีบุตรรวมกันกี่คน
สามค่ะ
ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
คนโตนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
อายุมันเท่าไหร่
26 27นี่แหละค่ะ
ปัจจุบันทำอะไร
ทำงานที่กรุงเทพโรงแรม
แล้วปัจจัยสี่ส่งมาดีไหม
แบบไหนคะ
เออส่งดี
ปัจจัยสี่ก็คือเงินนั่นแหละ
อ๋อ
เอาเพิ่นส่งเงินมาให้บ่
จ้าส่งมาค่ะ
เอาคนที่สองชื่อว่าอะไร
ชื่อลูกสาวเนาะคุณฤดี
แล้วอายุประมาณ
21ค่ะ
ปัจจุบันทำอะไร
ทำงานที่ชลบุรี
แล้วกระตังส่งมาดีไหม
เพิ่งไปค่ะคนนี้
เหรอปตระคนที่สามชื่อว่าอะไร
อัศดาดวงใจเรียนอยู่ค่ะ
กตระปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่
15ค่ะเรียนอยู่
ตะเรียนหนังสืออยู่เนาะ
ค่ะ
ตะมาการยันพุติกตระอยากถามว่าอะไร
ถามเรื่องลูกเรื่องครอบครัวนี่นะคน
ตัวโตไม่มีปัญหาตัวที่สองไม่มีปัญหาตัวที่สามมีปัญหา
อ๋อค่ะ
ขี้งอแงตัวที่สามอ่ะ
จ้า
เอาแต่ใจตัวเองเด้อนิสัยไม่เหมือนแม่เหมือนพ่อมันหมด ไอ้พวกบายอเนี่ย
ไอคน
ต้องยอเอานะ
ไอคนไอคน
สามีก็เป็นบายอนะ
ไอคนเล็กนี่บอก
แต่พูดถูกใจจะยิ้มปุ้ยถ้าพูดไม่ถูกใจหน้ากูเป็นหวัดทั้งวัน จะพุมพำทั้งวัน
แสดงว่าไอคนเล็กกับคนพ่อเนี่ยต้องงอแงบ่อย
นั่นแหละบัตรประจำตัวของเขา ตะมาการยันพุติเกตระเยสุตรุโยมาการยันพุติเกตระเยสุตรุโยมาการยะ
<laughs>
รักปันกันจะคือยิน พูดกันสองคำนี่เพราะอยู่คำที่สามหญิงเขี้ยวใส่กันเลยเนาะพอพากับแม่นมนี่เนาะ
จ้า
ถอยคนละก้าว เข้าใจหรือเปล่า
จ้าจ้า
เปรียบเทียบสามีหรือภรรยาเป็นช้อนกับจานถ้ามือหนักวางลงก็เสียงดัง
จ้า
ถ้าเรามือเบาเสียงไม่ดัง
จ้า
ปัตรมาการยาปัจจุบันนี้ปัตรมาการฐานะของเจ้าอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ลูก
ค่ะ
เปรียบเทียบน้ำเต็มตุ่มข้าวเต็มยุ่งเต็มฉางผลไม้รากไม้เต็มต้นอยู่ลูกค่อยเก็บกินนะ
จ้า
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจเราเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
จ้า
ตะมาการยันพุติกตระเยสุตโรโยมาการยาอัตระขังมิตรไม่มีศัตรูก็ไม่มีหรอก
ค่ะ
แล้วก็ไปของเราตื่นเช้าเราก็ไปเลย
จ้า
ตะมาการยันพุติกตระเยสุตโรโยมาด้านทิศตะวันตกนี่ไม่มีปัญหาเพื่อนร่วมบ้านด้านทิศใต้ไม่มีปัญหาด้านทิศเหนือไม่มีปัญหาด้านทิศตะวันออกจู้จี้จุกจิกนิดนึง
อ๋อ
เข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ
ภูมิพำ
จ้า
ด่าทั้งอ้อม
อืม
ไม่ต้องเอาใจใส่นะลูกนะ
จ้า
มันไม่อิ่มท้องเหมือนกับเราหากินเนาะ
จ้า
นิ่งคนแก่น่ะแก่มันบ่คือไทยเด้
อ๋อ
เข้าใจบ่ละบาด มันเป็นจังซั่นมันยั่วยวนกวนใจนั่นแหละ แล้วก็อุเบกขาคือการวางเฉยเด้อ
จ้า จ้า
ให้เจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้า ให้มันเป็นซอสามสายอย่าตึงมากอย่ายานมากให้พอดีลูกพอให้อภัยก็ให้อภัยนะลูกนะ
จ้า
แล้วกตรมาเคาะไม่มีศัตรูไม่มีโชคมีตอบแค่นี้
อืม
อืมมีโชคอยู่
มีโชคเขามาหรอไปครู
มันเริ่มละ
เริ่มแล้ว
ตามาการยาอัตระขังตังเยตระแต่พ่อพระยังไม่มีนะแต่แม่นมจะมีนะ
ค่ะ
ตอบแค่นี้
จ้า
นะ มีอะไรอีกไหม
ถามลูกชายคนเล็กนะคะเป็นการเรียนการอะไรจะเป็นยังไงอนาคต
กาตรมาการยันพุติกตระเยสุตโรโยมาการะมันตรงอยู่ แต่มันตรงอยู่มันไม่ค่อยเลยป้ายหรอก
อ๋อค่ะ
นะเขาไปให้ความรู้นะแกเข้าไปอยู่
จ้า จ้า
แต่มันเป็นบ้ายออยากได้อะไรมันก็เอาเดี๋ยวนี้แต่ผัดพรุ่งนี้ข้าไม่เอา
อ๋อ
เข้าใจหรือเปล่า
จ้า
ตามาเจ้าแง่แสนงอนอ้อนอยากให้พ่อให้แม่รักมากกว่าเพื่อน
จ้า
เข้าใจนะ
ค่ะ
ตามภาษาเด็กเด้อ
จ้า
ก็พูดเอา ก็อยู่กับเจ้าตัวนี่เขาบอกว่ารักเขามากกว่าเพื่อน
จ้า
แล้วคนนั้นมาก็รักกว่าเพื่อนคนนั้นมาก็รักกว่าเพื่อนอย่างนี้
อ๋อ
พ่อแม่ก็รักลูกนี่เท่าดวงตากับหัวใจนั่นแหละเนาะไม่นมเนาะ
จ้า
ตะมาการยันพุทโธเดี๋ยวนี้ไม่ออกนอกกรอบ
ค่ะ
แต่ว่าพุทธมาการยาอัตราขังอัตราเยแต่เป็นสีถนนชัยหน่อยนึงนะ
อ๋อค่ะ
เข้าใจหรือเปล่าสีถนนชัยเป็นแบบไหน
ค่ะ
ตัวพระทองบังคุมดอกตัวประแปบโลด
อ๋อ
ไม่ไหวนั่นล่ะ
ค่ะ
ขันน้ำท่านก็ยิ้ม
อ๋อค่ะ
นะเอาตัวรอดเป็นยอดดีเขาเรียกว่าสีถนนชัยหน่อยนึง
อืม
ค่ะ
เตตัวนี้โอ้ย ซื่อสัตย์ ว่าคำไหนคือคำนั้น รักพ่อรักแม่ถ้ามันเหนื่อยให้พักเขาบอกเลย
จ้า
นะดีอยู่
โทรมา
คนที่สองก็ดีอยู่ คนที่สามก็ดีอยู่ นะกู้ชาติกู้วงตระกูลหมดทั้งสามคนนั่นแหละแม่นมแต่ตัวเล็กนี่ปู่ว่าจะให้มันเน้นนะมันจะมีสีประจำตัวนะ
จ้า จ้า อ๋อ
ให้เน้นไปเลย
จ้า
รู้จักไหมล่ะสีประจำตัว
ค่ะค่ะ
เป็นข้าราชการได้
จ้า
ให้มันเน้นไปเลย
ค่ะ
หน้าตาก็หล่อกว่าเพื่อนแต่โกหกเก่ง
อ๋อค่ะ
<chuckles>
เข้าใจหรือเปล่า
จ้าเข้าใจค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นล่ะเอ้าไม่มีเคราะห์หรอกศัตรูก็มีบริวารก็ไม่มีเราไม่ยุ่งกับใคร
ถา ถามเรื่องงานใหม่งานเก่า
เราก็ไปโลกของเรา
เดี๋ยวถามงานมาเฮ็ดใหม่นำ ทาง FC ทาง
กาตรมาการยันพุติกตรเยสุตโรยมาการยาอัตราอันนี้ปู่ว่าชัยโยยกไว้สองข้าง อยู่กับเราฉลาด
อืม ครับ
ฉลาดเป็นแม่ค้าต้องให้พูดเก่งอ้อนเก่ง
ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่า
เป็นตาลุ่งนำเพิ่นบ่นอ
อัตรมาการะอ๋อปู่ยกโพให้สองข้างแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วเนี่ย
สองข้าง
อ๋อแส
ไม่ใช่ชนะเหรอ
<laughs>
ดงว่าผ่านแล้วใช่ไหม
ชนะแล้ว
ตมาการยันพุติกตรเตให้ลูกฝึกฝน
ชนะแล้ว
จ้า
เออ
ให้ฉลาดคำพูดให้อ้อนเข้าใจหรือเปล่าลูก
จ้า ค่ะ จ้า
ใครจะตำหนิมาอะไรก็บอกไม่เป็นไรตำหนิเพื่อก่อแล้วก็ว่างี้อย่าไปโกรธจะไปเกลียดเขา
จ้าซุ่มทำใหม่เนาะ
สมมุติเราขายส้มตำแหละลูกถ้ามันจืดเขาว่าเพิ่มน้ำปลาก็อย่าไปโกรธเขาก็เพิ่มให้เขาไป
ทำไม่เป็น
อืม
จ้า
เขาชอบเผ็ดก็ให้เผ็ดเขาเขาชอบเปรี้ยวก็ให้เปรี้ยวเขาไปนะ
จ้า
ตำหนิเพื่อก่อให้ว่าอย่างเงี้ย
จ้าจ้า
ตะมาการยันพุติกตระเยสุตโรโยมาการยาอัตระขังตังเยสุตโรโยมาการยันพุตโร ให้แม่พระเป็นคนเดินทางเพราะพระเป็นคนตามตูดนะ
จ้า
เพราะพระคารมคมคายไม่เยอะ
อ๋อไม่พ่อป้าเป็นคนตามสูตร
พูดไม่เก่ง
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 แต่แม่นมเป็นคนพูดเก่งเป็นคนฉลาดเข้าได้หมดทุกคน
ค่ะ
เพราะพระจะยืนอยู่ข้างหลังเลย
จ้า
นะแกไม่ชอบพูด
จ้า
ถ้าพูดกันตูดไม่เย็นน่ะ ถ้าเขาไม่อ้อนเขาน่ะ ตูดร้อนน่ะไปเลย
อ่า
เราต้องนั่งอ้อนกล่อมให้เขาหลับนู่นสิแล้วขายประกันใช่ไหมลูก
จ้าจ้า
<chuckles>
ขาย
มันถึงจะได้กระตังเขา
ค่ะเราขายประกัน
ไม่ใช่ว่าเขาจะฟักให้ฟักให้นะแต่พ่อพระเนี่ยเป็นคนใจร้อนหน่อยนึงพูดฟัด
ใช่ อ่าค่ะ
มีแต่อยากไปลูกเดียวเมียพวกขังไว้กับพ่อฟังลูกเดียว
ค่ะ อืม
ก็จึงนิ่งต้องอ้อนกว่าเขาจะฟักออกมาเขาก็กลัวเขาก็กลัวเรามาต้มเขาโกหกเขา
แม่ ใช่ จ้า
เดี๋ยวนี้มันไม่มีหรอก18มงกุฎมันมี19มงกุฎแล้ว
จ้า
ข่าวมันตีแผ่แล้วใช่ไหมพ่อพระ
ครับผม
อันนี้เปรียบเทียบให้ฟัง
จ้า
เอาไปเป็นการบ้านเนอะ
จ้า จ้า
จุดนี้ที่เราเดินทางนี้ดี ให้เราขยันแค่นั้นลูก
จ้า
สอดแทรกเข้าไป
ค่ะค่ะ
นะ
จ้า
การแนะนำได้อย่างนี้พ่อพระ
ครับผม
นะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่ามีอะไรอีกไหม
แต่นี่เท่านี้ละปูถามสองทางเฮ็ดงานใหม่
ขอให้คุณพระคุ้มครองขอให้เจ้าตลอดปลอดภัยทุกคน
จ้า
ขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้สะดุดขุมทรัพย์นับปัจจิสีนะ
จ้า
ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เสียงกองยาวดังทุ่มทุ่มกันแล้วกันเนาะ
สาธุ สาธ
เอาแค่นี้เนาะ
ุสาธุ ครับผม
พุทธมาการยันพุติเกตระเยสุรอาลุขาเทวดาทั้งแปดทิศถึงองค์พระจักรวาลเก้าทิศ ลุขาเทวดาทุกประเทศทุกองค์ลงมาประทานพรแล้วขออัญเชิญกับที่ประทับของท่านทุกพระองค์ ขอให้พ่อพระแม่พระเข้าวังปูขอให้เสวยสุขขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสะดุดขุมทรัพย์นับปัจเจสี เป็นมหาเศรษฐีของทรัพย์สมบัติมหาสมบัติเศรษฐีสมบัติอายุ มโนสุขังพรังกติยันทุติเกอัตเยสุขังตหิ
สาธุ สาธุ ครับ FC ครับกะนี่ก็คลิปนี้ก็สิได้ ฝากให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของปู่ขุนนนท์ งวดที่แล้วก็14เข้าเต็มๆครับ FC ครับ งวดนี้ก็มาตามต่อมาอีกแล้ว15ครับ FC ครับคำแรกมาเลย15ครับ FC ครับ179เป็นเลขฝันนะครับเด้อ587เป็นเลขคนว่าเดินทางไปสวงสวรรค์587โยชน์เนาะครับเนาะน้องจุกบอกจำ38ครับ FC ครับ การใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับเบอร์โทรปูกับ8 0862347832ครับ FC ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ